ครับ
ส่วนที่เราหวังกันมาก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลลอตเตอรี่ใบละ 80 บาทจะหาซื้อได้ที่ไหน มีความหวังแล้วนะครับ เพราะว่าในกรุงเทพมหานครอย่างน้อยจะมี 50 จุดที่สามารถซื้อได้ในราคา 80 บาท
ครับ
เพราะกองสลากเขาจัดโครงการนี้ขึ้นมาครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้ชี้แจงกับทีมข่าวเจาะข่าวค่ำ25 ครับว่าตอนนี้หลังจากที่มีการประกาศรับสมัคร ผู้จำหน่ายสลากประเภทบุคคลทั่วไปที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและนนทบุรีเข้าร่วมโครงการ GLO Official Seller ครับนี่เป็นโครงการจำหน่ายสลากใบละ 80 บาทให้กับประชาชนเป็นทางเลือกในราคาตามที่กฎหมายกำหนดนะฮะซึ่งโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลยอมรับครับว่าไอ้ขายสลากเกินราคาเนี่ยมันส่งผลกระทบกับคนซื้อแต่อย่าลืมมันก็กระทบคนขายด้วยเช่นกันนะเพราะเขารับมาแพงอ้าวจะซื้อได้ที่ไหนล่ะกรุงเทพมหานครเนี่ย50 เขตใช่ไหมเขตละจุดไปเลยรวม 50 จุดนนทบุรีอำเภอละ 1 จุดรวม 6 จุดครับลงทะเบียนกันมาแล้วเนี่ย200 กว่าคนนะฮะที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการนี้แล้วก็เขาจะประกาศผลภายในเดือนพฤษภาคมครับคนที่สมัครเนี่ยมีเงื่อนไขนะจุดจำหน่ายเนี่ยต้องมีที่ตั้งชัดเจน
ครับ
ไม่ใช่พวกเดินเร่ขายและคนที่จะได้สิทธิ์นี้ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MyGLO ครับเพื่อสมัครระบบออนไลน์แจ้งข้อมูลจุดจำหน่ายให้กับกองสลากให้ทราบและไอ้จุดนั้นเนี่ยต้องมีกล้องวงจรปิดด้วยฮะเพราะอะไร เพราะคนที่จะได้รับสิทธิ์นี้มีกล้องวงจรปิดคือคุณจะได้ชุดตามที่เขากำหนดไปแล้วห้ามมีการขายต่อคือคุณจะได้รับสิทธิ์นั้นจำประมาณ25 ชุดมั้งต่อ1สิทธิ์แล้วก็พอกล้องวงจรปิดก็จะจับได้ไงว่าคุณขายให้กับประชาชนนะคุณไม่ได้ไปส่งให้กับซาปัวอีกต่อหนึ่งครับ
หลักการที่เราเลือกเนี่ยเรามี 56 จุด ก็คือกรุงเทพมหานคร 50 จุด คือเขตละจุด แล้วก็เป็นนนทบุรีซึ่งมี 6 อำเภอ ก็จะอำเภอละจุด ถามว่าที่เราเลือกอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นโครงการนำร่อง กรุงเทพมหานครและนนทบุรีเป็นพื้นที่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จะเดินทางไปติดตามดูแลง่าย แล้วก็เป็นจำนวนจุด 56 จุดที่ไม่มากเกินไปทำให้เราควบคุมได้ง่าย และไม่มากเกินไปที่ทำให้คนรู้สึกว่า เอ๊ะ โครงการนี้ถ้าเราดำเนินกว้างเกินไปเราจะคุมอยู่ไหม มันจะทำให้เกิดการเสียสิทธิ์ลิดรอนคนอื่นไหม เราจึงเริ่มต้นที่ 56 จุด 56 จุดนี้เนี่ย ลูกค้าก็จะรู้ว่ามีจุดที่ขายสลากในราคา 80 บาท ที่เรียกว่า JO Official Seller เนี่ยนะครับ เราก็จะประกาศและก็บอกว่ามันอยู่จุดไหน
คือตอนนี้เป็นโครงการนำร่องไงก็จะมี
ครับ
จุดที่ค่อนข้างจำกัดแต่ว่าคนที่ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ย 264 รายนะครับยังเหลืออีก 1 เขตเท่านั้นเองที่ไม่มีคนมาร่วมลงทะเบียน ก็จะเป็นการการันตีรายได้ให้กับผู้ขาย เขาจะได้ไป 25 ชุดแน่นอนล่ะกำไรจากการขายเมื่อคุณขาย 80 บาท คุณจะได้เงินเดือนเดือนละ 45,000 บาทสำหรับผู้ขายนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าโครงการนี้จะนำร่องไปก่อนสัก 3-6 เดือน ถ้ามันดีก็เพิ่มจุดเข้าไป
ครับ
นะฮะอันนี้ก็อีกหนึ่งความหวังฮะที่น่าจะสมหวังแล้ว
ครับหวังว่าจะแก้ปัญหานี้ได้สักทีนะฮะ